ต้องขอบคุณป้าจิ๋ว
โอ้โห
เค้กไข่ชีส
มีชีสไหน
นุ้ย
อ๋อโอเค
ทะลัก
อืมจะไปเวฟมันจะได้หอมๆขอบคุณใครครับ ขอบคุณกัน
ขอบคุณป้าจิ๋วที่ซื้อของขวัญให้ อันนี้ของขวัญนะ อย่าอย่าจำผิดนะ
กินคนเดียวเหรอ แบ่งเปล่า
แบ่งแบ่งแบ่งก็ได้แบ่งก็ได้
<laughs> แบ่งเปล่า
แบ่งก็ได้
เออ เค้กเด้งดึงออกจากเตาสดใหม่ทุกวัน ขอบคุณครับ มาขอบคุณดีๆ
จำจ้า
มายืนทางนี้ ขอบคุณว่า
ขอ
นั่งลง
บคุณครับ ป้าจิ๋ว
<laughs> เค้กไข่เด้งดึงนี้มันเป็นอย่างนี้ลูก มันดึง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  ว้าว
อย่างนี้
มันเป็นชีส
โอ้ย อย่างนี้ถ้าถ้าสมมติหยิบบีบหยิบมาเลยใส่แล้วก็กัดบอกอืมอร่อย
ว้าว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  ดึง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 
ไม่ไม่ไม่อยากกินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่ะเดินไหน
กินได้ยังอ่ะ ชิมกัน อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เอาไปเวฟซะหน่อยดีกว่าจะได้หอมๆ โอเค
ค่ะ